กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ วันนี้พี่ลิงกับผมก็จะมา spoil รีวิวอัปเดตข้อมูลใหม่ล่าสุดเลยผมที่กำลังจะเกิดขึ้นใน Battle Pass ซีซั่นที่ สอง หรือว่าต่อจากนี้ผมก็เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป spoil แล้วก็มีเนื้อหาบางส่วนนะผมที่อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ หรืออาจจะไม่เกิดก็ได้เพราะว่ามันยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันว่าตอนนี้ตัวเกมมีการปล่อยอะไรอัปเดตเข้ามาแล้วกันบ้าง แล้วก็มาดูกันเลย โดยตอนนี้ผมเซิร์ฟ test เนี่ยของประเทศไทยก็เปิดให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองเล่นกันได้แล้ว ใครอยากเข้าไปลอง skin ปืน Legend ฟรีๆผมก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันได้ ผมลิงก์โหลดพี่ลิงเนี่ยก็จะวางไว้ที่ข้างใต้ description เอาให้นะสำหรับคนที่สนใจแล้วก็ต้องระวังอย่างหนึ่งคนที่จะลองโหลดเล่นจำเป็นต้องเป็นมือถือที่เป็น Android เท่านั้นนะ กลับมาสู่เนื้อหาในวันนี้ผมสำหรับข้อมูลในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากเซิร์ฟ test ผมเซิร์ฟเวอร์จีนเป็นหลักอ่าก็มีหลายเรื่องเลยผมที่น่าสนใจมากๆ ก็มาเริ่มกับเรื่องแรกเลยผมกับการอัปเดตระบบใหม่ต้องพูดว่าเป็นส่วนเสริมพิเศษที่เขาออกแบบมาสำหรับคนที่เล่นในเวอร์ชัน พี ซี ผมก็คือการที่เราสามารถเล่นเกม Call of Duty Mobile เนี่ยที่ผ่านทาง PC Patch Official ได้แล้วนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าต้องเล่นผ่านตัวไหนผมอาจจะเล่นผ่านพวกเกม loop อะไรประมาณนี้ผมก็สามารถเข้าไปลองเล่นก็ได้ก็จะมีตัวอย่าง gameplay ประมาณนี้นะโดยตัวอย่าง gameplay ในคลิปนี้ผมก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวไกด์สอนการเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบตัวปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี อะไรนี้ แล้วก็มีการคลิกเมาส์สอนการเล่นโดยการใช้พวกคีย์บอร์ดเป็นหลักเลย ผมจางจากตอนแรกที่ใครที่แบบอยากจะเล่นนะผมผ่านพวกเกม loop หมดเริ่มต้นเนี่ยมันจะไม่มีพวก Official พวกนี้ให้ เพราะฉะนั้นในอนาคตเกม Call of Duty Mobile เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มผู้เล่นที่สามารถเล่นได้กว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิมผมอันนี้คือข้อดีแต่ข้อระวังครับผมก็แน่นอนผมการเล่นระหว่าง cross platform โทรศัพท์มือถือกับ พี ซี อันไหนเล่นยากกว่ากันอ่ะจริงๆก็บอกว่ามันอยู่ที่ความชอบเพราะบางคนเนี่ยอยากจะบอกว่าเล่นมือถือเล่นง่ายกว่าคอมก็มีนะเออสำหรับบางเกมครับผมแต่เกมนี้นะพี่ลิงก็มองว่าช่วงเนี้ยระหว่างเกม mobile ผม พี ซี ที่ใช้พวกคอนโซลเนี่ยในการควบคุม หรือใช้คีย์บอร์ดหรือใช้มือถือเนี่ยตอนเนี้ยมันอยู่ที่step การเล่นของเพื่อนๆแต่ละคนแล้วมากกว่านะในส่วนของ gameplay การเล่นหลักๆเพราะพี่ลิงก็มองว่าการที่มี cross platform เนี่ยก็ยิ่งทำให้คนเล่นเนี่ยเยอะขึ้นนั่นเองเนาะแต่ก็ต้องย้ำอย่างหนึ่งว่าอันนี้เนี่ยเป็นแค่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเท่านั้นนะผมเซิร์ฟไทย Garena ของเราหรือเซิร์ฟ global จะมีหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ confirm เหมือนกันนะผมต้องไปรอลุ้นกันอีกที เพราะว่าปกติเนี่ยเซิร์ฟ เอ็น เอ อี ยู เนี่ยเขาก็มีของเขาอยู่แล้วนะเออเพราะฉะนั้นในเซิร์ฟไทยเนี่ยเราเป็นสื่อกลางที่อัปเดตคล้ายๆจีนก็มีแนวโน้มว่าจะมีการอัปเดตตามแบบคล้ายๆกันนั่นเอง ถัดมาเกี่ยวกับการอัปเดตระบบเสริมใหม่ล่าสุดในโหมดของ เอ็ม พี ผมเกี่ยวกับระบบ Jetpack อ่าใช่แล้วผมในอนาคตในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยก็จะมีการใช้งาน Jetpack คล้ายๆกับในโหมดของ Battle Royale เลยผมเป็นการใช้แบบ High Jump อ่าตัวอย่าง gameplay ก็จะมีประมาณนี้เลยผมคืออันนี้ดีมากเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าในบางพื้นที่อ่าบางจุดบางปะทะเนี่ยการใช้ Jetpack ช่วยเนี่ยก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเปิดมุมมองการเล่นหรือว่าทางบุกหรือเส้นทางการตั้งรับแบบใหม่ๆในพื้นที่ที่จากตอนแรกเราเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้นั่นเองโอ้โหอันนี้ก็กลายเป็นว่าบางแผนที่เนี่ยที่มันมีจุดที่กระโดดเยอะๆที่ตอนแรกกระโดดไม่ได้เนี่ยจะกลายเป็นจุดซุ่มใหม่หรือว่าจุดโยนระเบิดแบบสูตรใหม่ก็อาจจะเกิดขึ้นในเร็วนี้เหมือนกันนะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยสำหรับคนที่ชอบตัวระบบ Jetpack ครับผมก็รอได้เลยในอนาคตเราอาจจะได้เล่นกันนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการ confirm นะว่าตัว Jetpack เนี่ยจะมาใน patch ไหนผมอาจจะรออีก สามถึงสี่ patch เป็นต้นไปนะก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่เพียงแค่ในเวอร์ชันทดสอบเท่านั้นนะถัดมาในส่วนของไอเทมเสริมใหม่ครับผม ตอนนี้เนี่ยก็มีรูปภาพปรากฏมาแล้วผม แต่ว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการทำงานของมันคืออะไรอ่าทั้งในโหมดของ เอ็ม พี แล้วก็คลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale เลย ผมก็จะเป็นภาพประมาณนี้เลย ลองเดาๆกันดูได้นะว่ามันคืออะไร ในส่วนของการปรับสมดุลเพิ่มเติมใน patch หน้าซีซั่นสองหรือซีซั่นสามครับผมก็จะมีการปรับ perk เล็กน้อยก็ชิ้นแรกเลยกับ perk M Assist ครับผม อันนี้ก็จะเพิ่มการ Assist ขึ้นอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโดยประมาณการ แล้วก็ปรับแก้ไขครับผม perk สีเขียวที่เป็นตัว E rank เวลาเก็บกระสุนเนี่ยฆ่าศัตรูได้ก็จะมีกระสุน drop ให้เราเก็บ แต่คราวนี้เนี่ยนอกจากที่เราเนี่ยได้กระสุนแล้ว เราก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นมาด้วยครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นการเหมือนเก็บกระสุนแล้วก็เด้งเลือดในเวลาเดียวกัน แต่ก็จะมี cooldown สองวิต่อการใช้งาน และก็ทางฝั่งของปืนใหม่ครับผม ปืน Mythic กระบอกใหม่ก็มีภาพ Official ครับผมที่เป็นในเซิร์ฟ test หลุดออกมาแล้วเหมือนกัน แต่ยังไม่ confirm ว่ามันคือปืนอะไรผมเพราะชื่อปืนเนี่ยมันคือ Type สิบเก้า ก็ยังไม่ confirm ว่าคืออะไรนะ แต่เห็นเขาบอกกันว่าอ่าปืนใหม่ที่มี skin Mythic กระบอกถัดไปเนี่ยจะเป็นปืนสาย เอ อาร์ อ่า เอ อาร์ กระบอกไหนบ้างที่น่าสนใจโอ้โหเยอะมากเลย แต่ก็ยังไม่ confirm ว่าจะเป็นปืนไหนนะ ในส่วนของรายชื่อผม Legend ใน patch หน้าอ่าตอนนี้ก็มีรายชื่อปรากฏมาแบบคร่าวๆแล้ว ผมที่ยังไม่ Official นะ ก็จะมีตัวละครใหม่ครับผมตัวละคร Legendary Dam ซึ่งอันนี้ก็มีในส่วนของตัวภาพ teaser ทดลอง test ให้ดูแบบคร่าวๆถึงแอนิเมชันของการทำ Legend ใหม่ แต่ว่าตัวละครภาพที่เป็นแบบว่า Official ยังไม่มีเพราะยังไม่ใส่ไฟล์มานั่นเองนะ และเมื่อมีตัวละคร Legend แล้วผมสำหรับของเสริม Legend ใหม่ก็แน่นอนนะผมอาวุธ melee ใหม่ Duo Kashi อันนี้ก็น่าจะอยู่ในควบคู่ของตัว Lucky Draw เดียวกันนะ ก็เป็นอาวุธ melee ใหม่ประจำ patch หน้าด้วยเหมือนกัน ทั้งฝั่งของตัวปืน Legend ใหม่ผมจะมี ดี แอล คิว สามสาม Fennec เอ เค สี่เจ็ด แล้วก็ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ตามลำดับประมาณนี้ในส่วนของรายชื่อ Legend ใหม่นะ และนี่คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะผมที่กำลังจะเกิดขึ้นกับสิ่งใหม่ๆในเกม Call of Duty Mobile ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็ยังว่านี่เป็นเพียงแค่ข้อมูลที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ test เท่านั้นนะผมอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ หรืออาจจะไม่เกิดก็ได้นั่นเองก็เพื่อนๆคิดเห็นกันบ้าง คอมเมนต์กันมาได้ผมเผื่อทีมงานเขาอาจจะแอบดูอยู่ก็ได้นะเอออาจจะไปปรับปรุงตัวเกมนะสำหรับคอมเมนต์ต่างๆ และสำหรับวันนี้ผมก็เหมือนเดิมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะผมที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ
They don't see things the same. Two walk like two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two walk like two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two walk like two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two walk like two out the door. Then you have magic.
升级终端即将准备就绪。信号接收区开始缩小了。